คือเราก็ไปออกกำลังกายมาเยอะแล้ว ทรมานตัวเอง ดูดไขมันเนี่ยเจ็บแป๊บเดียวหายเลย เหมือนเสกทิ้งไปเลย หน้าท้องบนก็คือป่อง แล้วพี่ลดความอ้วนยังไงก็ไม่ลงสักทีหนึ่งค่ะ การดูดไขมันเนี่ยมันง่าย คุณหมอมือเบาค่ะ ไม่เจ็บเลย ตอนทำก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บนะคะ พนักงานน่ารักทุกคนเลยตั้งแต่เดินเข้ามาในคลินิก แล้วก็คุณหมอน้องๆในห้องที่ตอนที่เราดูดไขมันก็ให้กำลังใจเป็นอย่างดี ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นครั้งที่2แล้วไม่เจ็บค่ะ ไม่ยากนะ แค่ตอนอาบน้ำก็ใช้พลาสเตอร์กันน้ำนิดนึงค่ะ เดินได้ปกติเลยค่ะ เต็ม10ที่จริงอยากให้เยอะกว่า10อีก <laughs> ประทับใจเดี๋ยวจะกลับมาอีก <laughs>